สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้เรามาดูคลิปวิดีโอสั้นๆกันครับเพราะว่าวันนี้ฮะเรามีกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งยี่ห้อ watashi ฮะรุ่นนี้เขาเรียกว่าเจ้ารุ่นแวมไพร์ครับราคาไม่ถึงพันฮะฝากลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านใต้คลิปวิดีโอแล้วด้วยครับเจ้ากล้องตัวนี้มันเจ๋งมากๆเลยครับมันมีขนาดเล็กและเบาฮะเราจะไปติดที่ไหนวางตรงไหนก็ได้ครับเพียงแค่มีสัญญาณ WiFi และมีปลั๊กให้เสียบไฟเท่านั้นก็ใช้ได้ครับแต่หากไปอยู่บริเวณรอบนอกที่ไม่มีปลั๊กไฟฮะแต่มีสัญญาณ WiFi ก็สามารถจะใช้ power bank ในการใช้งานได้ครับเจ้ากล้องตัวนี้ฮะให้ภาพคมชัดขนาด Full เอช ดี เลยนะครับและในเวลากลางคืนที่มืดสนิทครับผมก็มีอินฟราเรดฮะสามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเราจะไปติดรอบบ้านตรงไหนก็ได้ครับจะแปะกาวสองหน้าติดตรงไหนหรือจะแค่วางไว้เฉยๆก็ทำได้เช่นกันครับเอาไว้ส่องเอ่อกันขโมยต่างๆเอาไว้ดูแลสัตว์เลี้ยงของเราแทนที่อาจจะเลี้ยงหมาไว้อย่างเดียวนะครับเราก็มีกล้องวงจรปิดตัวนี้เอาไว้ดูแลบ้านเราก็ได้ครับแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลกนะครับขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถจะดูแลทรัพย์สินดูแลบ้านเรือนที่ทำงานของเราด้วยระบบออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ง่ายๆเลยครับตามคลิปวิดีโอที่เห็นนั่นแหละและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ